สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักรายเดือน ซึ่งก็จะให้ผล ในช่วงมิถุนายนทั้งเดือนนะคะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดสิ่งดีๆไปจากคลิปนี้ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องดวงดาวของชาวตุลนะคะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะ ตำแหน่งดีที่ ในเรือนเกี่ยวกับเรือนการงาน เพราะฉะนั้นใครที่มีคู่ก็จะส่งเสริมกันในเรื่องงานนะคะ หรือคนรักได้งานดีได้ตำแหน่งดีจะส่งผลถึงเราหรือตัวเราเองเนี่ยแหละนะคะ ที่ได้สิ่งดีๆในเรื่องงานนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุปสรรคก็อาจจะเป็นในเรื่องอารมณ์หรือเรื่องความเครียดจากการทำงาน ไม่ค่อยมีเวลาให้กันบ้างประมาณนั้นนะคะ ในส่วนของคนโสดก็อาจจะเจอคนที่ถูกใจในแวดวงการทำงานก็ได้นะคะ มาดูกันที่ไพ่กันบ้าง เริ่มจากคนมีคู่นะคะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมา มากกว่า 6 เดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่นะคะ มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลย ใบแรกคือ The World นะคะ ขึ้นไพ่เป็น คนที่อายุน้อยกว่า หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เป็นคนที่อยู่ประเทศเดียวกัน แต่เป็นคนที่อยู่คนละภาคก็ได้ แล้วก็ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ ในบางคนบางคู่นะคะ ซึ่งส้มมองว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะ อยู่ในช่วงหลายๆคนอยู่ในช่วงของการก่อร่างสร้างตัวนะหลายๆคู่อ่ะนะคะ Eight of Compact แน่นอนเลยทำงานเยอะมาก นะคะ คนที่เป็นคู่จริงกันเนี่ยต้องบอกว่าทำงานเยอะ นะคะ หาเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตร่วมกันก่อร่างสร้างตัว ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ ไพ่ขึ้นชัดมาก แต่ถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ย ยังไม่ได้เป็นตัวจริงของกันและกันเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันแอบมีความไม่สม่ำเสมออยู่ มันแปลกๆ ต้องบอกแบบนี้นะคะ Five of Wands หัวกลับนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะคะ ส้มมองว่า หลายๆคู่แม้ว่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็พยายามมากๆที่จะปรับตัว นะคะ เพราะว่า Two of Compact นะคะ การที่เราไม่ทำงานการไม่มีกินนั้นมันแย่กว่านะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> ก็เข้าใจกัน นะว่างานอาจจะ เอาเวลาคนรักไปบ้าง แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ ในบางคนเนี่ย ส้มมองว่าในบางคู่ที่ไม่ชัดเจนมีเรื่องของการแย่งชิงในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ มีคนหนึ่งที่มีคน ฮอตฮอตอ่ะ มีคนมาชอบเยอะ นะคะ ซึ่ง ส้มมองว่า คนที่ถูกกระทำอ่ะก็ไม่ได้พูดอะไรออกไปนะ นะคะ ไม่พูดอะไรออกไป เก็บความรู้สึกในใจนะ The Hermit หัวกลับ เก็บความรู้สึกในใจ อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวบ้างอะไรบ้าง แม้กระทั่งว่า คู่ที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรักสามเศร้าเนี่ย มันก็บางทีก็รู้สึกโดดเดี่ยวนะ บางทีคือทำงานเยอะทำงานหนักอะเนาะ บางทีเราก็รู้สึกว่าเราแบบ บางทีคุยกันมันก็ไม่ค่อยได้คุยกัน รู้สึกเหงาๆ ทั้งๆที่ก็มีแฟน แต่ว่าเราก็ต้องทำงานหาเงินกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ในบางคู่ก็ต้องบอกว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีการหลอกลวงกันเกิดขึ้นเลยนะคะ เพราะว่ามันมีความไม่สม่ำเสมอมาตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ นะ Nine of Cups นะคะ มีคนที่แบบเป็นคนใจใหญ่ใจกว้าง แล้วก็เป็นคนที่ชอบมีความสัมพันธ์เยอะๆอยู่ในนี้ด้วย นะคะ แต่เป็นคนพูดดีเจรจาดีนะ ใจกว้างฐานะดี นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ ส้มมองว่าจะมีการคุยด้วยภาษาดอกไม้กัน ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น แล้วก็ยังอยู่ในระดับที่ ยังไม่สามารถตัดใจได้ เพราะฉะนั้น จะมีการจับสังเกตแล้วก็หรืออารมณ์อร่วยกันหรือเมตตากันแล้วคุยกันในภาษาที่ดีๆ ก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรที่มันโฉงเฉงลงเล้งแบบนั้น นะคะ ประมาณนี้ โอเคค่ะสำหรับคู่ที่มีปัญหาแค่ในเรื่องเวลาในการทำงานอะไรแบบนี้เนาะก็มองว่า ก็คุยกันดีอะ <laughs> คุยกันดี นะคะ มีเกณฑ์ที่จะคุยกันดี นะคะ กลับมาคุยกันได้เหมือนเดิมแหละ เพราะว่าจริงๆก็เมตตากันอยู่นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภจากคนรักด้วยนะคะ มาดูไพ่ผู้ที่มีอิทธิพล กับชาวตุลนะคะ มีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะ 2 ใบเลย นะคะ 9 คริสตัลกับ 5 คริสตัลนะคะ หัวกลับนะ อันนี้หัวกลับ อันนี้หัวตั้ง ชาวธาตุดินบางทีเขาต้องห่างจากคุณเนื่องจากเขาจะต้องไปทำงาน แต่ว่า เขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองเก่ง แต่ก็ พยายามพูดดีเอาใจใส่คุณอยู่เสมอนะ แม้ว่าบางทีเรื่อง เวลามันจะไม่เอื้ออำนวยก็ตามแต่เขาพยายามมาก นะคะ พยายามเอาใจใส่ นะเขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองก็ดีด้วย เป็นสายเปย์ด้วยนะคนนี้ นะ ในอีกกรณีหนึ่งคือการที่เขาห่างคุณเพราะ ตัวเขาเองอาจจะมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งอยู่ นะคะ และดูห่างๆเหินๆ แต่ว่าเปย์เก่งนะ เปย์เก่ง แต่ในเรื่องของความใกล้ชิดสนิทสนมอะไรในช่วงนี้ไม่ค่อย เพราะเขาอาจจะมีอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะ มันแลดูห่างๆ Seven of Swords นะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล เป็นในลักษณะที่ ชาวธาตุลมเนี่ย มีเรื่องราวที่เก็บอยู่ในใจไม่ได้พูดออกมาทั้งหมด มีกำแพงในใจ หรือในอีกกรณีหนึ่งก็คือมีความลับๆล่อๆ มีสิ่งปิดๆบังๆในเรื่องความรักได้ นะคะ เป็น2กรณีนะ ต้องดูว่าคุณเป็นกรณีไหนนะ ต้องพิจารณานะ นะคะ พิจารณาเอาเองนะ มาดูกันถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ ได้ทุกราศี ผู้ที่มีอิทธิพล กับชาวตุลนะคะ นะ เป็นยังไงบ้างนะ มาขยายความคนของคุณด้วยนะ ในกรณีแรกส้มมองว่าเขาเครียดเหมือนกันนะ มองว่าในช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะ เขาเป็นคนรักตัวเองเป็น แล้วก็เขาไม่ได้ผูกใจไว้กับคุณทั้งหมด เพราะว่าแม้ว่าเป็นตัวจริงของชาวตุลแล้วก็ตาม เพราะ เขาก็ยังกลัวเจ็บอะนะ อาจจะเป็นปมในวัยเด็กหรืออะไรก็ได้ เขาเป็นคนที่ เขารู้สึกว่าถ้าเขาพึ่งพาตัวเองรักตัวเองให้ดีที่สุด โดยไม่พึ่งพาความรักจากคุณมากเกินไป มันจะทำให้เขาไม่เจ็บปวดจากอะไรทั้งนั้น เขารู้จักคิดนะ คนคนนี้ นะคะ ดูแลตัวเองเป็น แล้วก็ช่วงนี้อาจจะห่างคุณสักหน่อย แต่ก็รับผิดชอบในเรื่องการเงินดี นะคะ อาจจะห่างเพราะเรื่องงานนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งคือการที่เขา มีความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์หนึ่งเลย ปกปิดปิดบัง เป็นคนเปย์เก่งแต่ว่า ทำไม่ถูกในเรื่องความสัมพันธ์ ห่างไปเลยเพราะมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งก็ได้เลยนะคะ ในเรื่องคนโสดกันบ้าง คนโสดมีชาวต่างชาติเข้ามา มีคนอายุน้อยกว่าเข้ามา หรือมีคนที่มีลูกติดเข้ามา หรือเป็นคนประเทศเดียวกันแต่อยู่คนละภาคมีเข้ามา หรือ เป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน ในช่วงเวลาที่เป็นวัยรุ่นหรือเด็กๆนะคะ มีกลับเข้ามามีสายเปย์ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ชาววันเสาร์ มีชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลแต่ชาวธาตุลมดูให้ดีนะ ชาวธาตุลมแลดูเหมือนเขาแบบ แลดูยั้งยั้งแลดูยังไม่เต็มที่อ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาความชัดเจนจากเขาให้ได้นะคะ ชาวธาตุดินที่ต้องระวังคือชาวกัน <laughs> เพราะว่าเขาอาจจะมีอะไรปกปิดปิดบังอยู่ได้นะ นะคะ ชาวกันนะต้องดูให้ดีนะคะ โดยส่วนตัวคุณเองงานเยอะงานหนักมาก อยากมีลูก ชอบค่ะชอบ ชาวตุลช่วงนี้อาจจะอยากมีลูกอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นนะ เรารู้สึกว่า งานเราเยอะงานเราหนักนะ เราอยากได้คนที่ไม่ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว แล้วก็พูดดีๆกับเรา เป็นคนใจดี ใจดีแต่ไม่ได้เป็นคนใจกว้างสเปะสปะเนาะ ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้นะ อยากได้คนแบบนั้น ซึ่งเอาจริงๆ คนที่เข้ามาคุณก็พร้อมที่จะพูดคุยนะ พิจารณาพร้อมที่จะพูดคุย นะคะ แต่ว่าบางทีเซนส์ของคุณอาจจะดูคนไม่ละเอียดพอ เพราะฉะนั้นให้ใช้เวลาในการดูเพื่อลดความเสี่ยงนะคะสำหรับคนโสดนะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาดีนะในตอนนี้ มีทั้งดีและไม่ดีนะปนกัน คนโสดที่มีคนเก่ามีค่ะ มีคนที่มีลูกด้วยกัน แล้วกลับมาชาววันเสาร์ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันมีเข้ามานะคะ มีที่แบบความสัมพันธ์มันรักๆเลิกๆก็มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะ ประมาณเนี้ยที่ชัดๆนะ แต่ชาวธาตุดินน่ะชัดมาก นะคะมีการที่พยายามจะกลับมานะคะ แต่มันก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอ โดยส่วนตัวคุณเองคุณก็ยังไงก็ได้นะ เอาจริงๆแล้วก็ ถ้าจะกลับมาก็พูดจากันดีๆก็ให้โอกาส แต่ว่าคุณก็เอาความคิด ตัวเองเป็นที่ตั้งเหมือนกัน เพราะคุณก็จริงๆไม่อยากเจ็บปวดแล้วนะ ไม่อยากโดนหลอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของคน โสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนคุยกันใหม่ๆ สิ่งที่ต้องระวังคือการท้องนอกสมรสนะคะ เพราะฉะนั้นป้องกันให้ดี เพราะว่า คือถ้าขึ้นไพ่ The World มาแบบนี้มันค่อนข้างติดง่าย เพราะฉะนั้นในการที่จะลงตัวกับใครเนี่ย นะให้ตัวใครเนี่ยต้องดูดีๆนะ คิดให้ละเอียด เพราะว่า บางทีเนี่ยพอเราหลวมตัวไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามารู้ทีหลังว่าเขาดีแต่ปาก นะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วก็คือ เอาไปป้องกันนะ ยังพอทันอยู่ <laughs> ยังพอทันอยู่ นะคะ บางคนเนี่ยพูดดีแต่ว่ามันเนาะ โดยเฉพาะนะ โดยเฉพาะชาวกันนะ โดยเฉพาะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเนี่ยให้ระวังให้ดี นะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็เหมือนกัน จริงๆต้องระวังเกือบทุกธาตุทุกราศีที่เข้ามา ต้องพิจารณาให้ดีเลย นะคะ ส้มอยากให้พิจารณาเกิน 6 เดือนไปเลยด้วยซ้ำเพื่อ ป้องกันความเสี่ยงตรงนี้ เพราะมันมีเข้ามา ต้องบอกว่ามีเข้ามาหลากหลาย ในแง่ที่ต้องระวังนะคะ มาต่อกันที่ไพ่ Shadowscape Tarot กันนะคะ สำหรับไพ่ Shadowscape Tarot แนะนำวิธีการวางตัวที่ดีนะคะ ก็คือ Queen of Pentacles นะคะนะ Queen of Pentacles เนี่ยมองว่าถ้าสำหรับคนโสดนะ คนโสดก็คือด้วยความที่เป็นไพ่เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นให้มีความมั่นคงทางด้านจิตใจและพิจารณาอะไรให้รอบด้านและรอบคอบ ใครที่ยังไม่ได้มีความรักเข้ามาก็โฟกัสในเรื่องการก่อร่างสร้างตัวตัวเองก่อนนะ ทำงานให้ดี ทำตัวเองให้ดี นะคะ ทำเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจนไปก่อน นะคะ แล้วเดี๋ยวพอคุณค่าเราดีเนี่ย นะคะ พอการที่เราให้คุณค่าตัวเองได้ดีให้เต็มที่ก่อนเนี่ย พอมันเต็มเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีคนดีๆเข้ามาเองนะคะ ในส่วนของคนที่มีคู่นะคะ ก็มองว่าการแก้ปัญหาใดๆต่างๆ ด้วยความที่เราใช้สติ นะคะ ไม่เร่งรีบเกินไป นะคะ ไม่ช้าเกินไป ไม่รีบเกินไปนะ พอประมาณนะคะ มองทุกอย่างด้วยความละเอียดรอบคอบก่อนตัดสินใจ มีความหนักแน่นภายใน อันนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการตัดสินใจในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าคู่เราก่อร่างสร้างตัวดีอยู่แล้ว แต่อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลา ส้มก็มองว่าเราก็อาจจะต้องมีส่วนช่วย ให้กำลังใจหรือก็ช่วยกันทำงานหาเงินไปด้วยกัน แล้วก็เข้าอกเข้าใจกันแบบนี้ก็จะอยู่กันได้ดี นะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่ Oracle นางฟ้านะ แนะนำอะไรกับ ชาวตุลบ้างนะคะ ในเรื่องของพลังงานในเชิงบวกนะ นางฟ้ามาบอกว่า Midas Star นะคะ Midas Star หลายๆคนมีคนดีๆอยู่รอบข้างอยู่แล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณคว้าคนดีๆไว้นะคะ คนดีในเรื่องความรักเนี่ยพอขึ้นไพ่ใบนี้มาถามว่าคนดีคืออะไร คนดีในเรื่องความรักนะคะ คือคนที่ อันหนึ่งแหละ ถ้าเป็นในเรื่องความรักคนที่จะมาเป็นคนรักเราต้องไม่มีพันธะก่อนเนาะ เขาบอกเขาเปย์เก่งเขาดูแลเราดีมาก แต่เขามีแฟนแล้ว เรียกคนดีในเรื่องความรักหรอ ไม่เรียกว่าเป็นคนดีเด้อนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือให้เราเลือกคนที่เขาเนาะ ทำถูกต้องในเรื่องศีลธรรมนะคะ แล้วก็ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามสเต็ปที่ปกติแหละเพราะฉะนั้นนะคะ ให้ คว้าคนดีๆเอาไว้ นะคะ คนไม่ดีก็ปล่อยไปเท่านั้นเองนะคะ หลายคนนะมีคนดีๆอยู่เคียงข้างโดยเฉพาะคนที่มีคู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็รักษาไว้ให้ดีนะคะ Believe in yourself นะคะ ให้เชื่อมั่นในตัวเอง หมายความว่า ไม่ใช่ว่าเชื่อมั่นแบบหัวชนฝาแบบนั้น แต่ให้มองเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างที่บอกไปเลยเหมือนในไพ่ Shadowscape Tarot คือ ขอให้เราอะเติมคุณค่าในตัวเองให้เต็มให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่านะคะรักตัวเองให้พอแล้วเราจะรู้สึกว่าเราควรจะทำอะไรก่อนหลังเราจะรู้เลยโดยอัตโนมัติถ้าเรารักตัวเองมากพอ นะคะอย่าให้ใครมาลดคุณค่าเรา อย่าให้ใครมาทำให้เราต้องไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เนาะจะต้องกินน้ำใต้ศอกโน่นนั่นนี่หรือจะต้องแย่งชิงเพราะฉะนั้นการมองเห็นคุณค่าในตัวเองจะทำให้เราไม่เจ็บปวดในเรื่องความรักใดๆนะคะเราก็เลือกคนได้ถูกต้องมากขึ้นกว่าเดิมด้วย A surprise is on the horizon นะคะ คือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้มันจะมามากกว่าที่คุณคาดหวัง ในเรื่องความสัมพันธ์ นะอย่างที่บอกไปคุณทำตัวดีแล้วคุณเลือกคนที่ดีคุณหันกลับมามองคนดีๆที่อยู่ข้างๆคุณมาตลอด นะคะทุกอย่าง ความที่คุณ ใช้ความคิดดีๆแบบนี้นะ ในการมองตัวเองมองหาสิ่งเล็กๆน้อยๆดีๆในตัวเองได้ในทุกวันมันจะทำให้คุณได้เจอกับสิ่งที่ดีทั้งในเรื่องความรักความสัมพันธ์และในเรื่องของ การเงินการงานด้วยนะมันส่งผลทุกอย่างในชีวิตคุณนะคะทำให้คุณนะเจอกับสิ่งมหัศจรรย์เหนือความคาดหมายเหนือเป้าหมายที่วางไว้แล้วมันดีกว่าที่คุณคิดไว้มากๆนะคะ ขอบคุณชาวตุลนะคะขอให้ชาวตุลมี ความรักที่ดีโชคดีในความรักทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะคะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ